นี่ ไม่ว่า มาถ่ายนับเบิ่งรถเด้อเอา
ไม่บัก
นี่ เออ เอาใน ว่าในสามนาทีน่ะ จะมีรถผ่านกี่คัน
ผมนึกว่าอันผมนึกว่าตีมากแล้วโอ้ยยิ้มเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้นี่
ดีใจหมด ดีใจหมด
ลูกค้าควักเงินแล้วเมื่อกี้ พร้อมแล้ว
ยังยังยัง
อืม
ดียังมีมา เออมันละมานี่มาเร็วสุดนี่วันเสาร์อาทิตย์
คือคือสั่งจากอันด้านเลยบ่
อัน ส้มโอมันได้นะอันอยู่อันด้านนะ เขาตรวจอัน เขาตรวจอันตรวจ สินค้านำเข้า
แสดงว่าได้มาถูก
โคตรละเช้าขันไทย แต่มาเฮา
โอ้ยไม่ไหวทางนี้เราต้องหันมาทางนี้เพราะแดด
ได้อันตัวอื่น
คือว่า
อันไอ้นอกจากอันตัวอื่น คือเอาได้แต่ตัว
ปีล่ามันเป็น ลาย ลาย มันมีแบบนี้มีแล้วก็ไว้ อยู่ก็ไว้ อืม แล้วก็รถ original
เสร็จยัง
แล้วแต่เฮาละสั่งอะนะ
หลังคา
จะมักแบบเลย
ค่ะดี สองนาที
มักเข้ม
ครึ่งพอดีเลย
หกจุดห้า แต่ว่าแล้วแต่คนมัก บางคนมันเป็นนุ่มๆเหมือนกันคือเราไห้นี่นะ
อืม
อืม บางคนก็มักไว้บางคนก็มักโกนมาเนี่ย มันจะหอมหอม คือเราไห้นี่นะ
เดี๋ยวต้องลองไปก่อนผมยังไม่เคยลองเลย
เออเออเออเอามาเฮ้ยมันมาทุกคนเนาะ เอามาเฮ้ยเจ้าซิมเลย เจ้ามักจะเลยเจ้าจะเอา
อืม
ซื้อแล้วครับ
ใช้เวลาทำประมาณสามนาทีนี่ไง
ไม่ขายเอาให้เลยแล้วก็พวกพี่จะมาสั่งโกโก้เอา
<laughs> สามนาทีเป๊ะหนึ่งสองสาม แชะ